น้องหลอดเหยียบไผ่กับขน้อยเด้ในวัง
เหยียบไผ่
เลย
อ๋อเกือบเป็นเปื่อยเลยนี่
เกือบเปื่อย
ไปเหยียบไผ่อยู่ไสนี่ อ๋อ
เดี๋ยวเพื่อน
เจ็บบ่ พองบ่นี่ใช้ยาแล้วบ่
โดย
ใช้เบิ่งหาบาเบิ่งเบิ่งหา
เกือบจน
เกือบเป็นเปื่อยนี่เนาะไปเหยียบจังได๋นี่จนเกือบเปื่อยนี่เนาะ บ่รู้สึกจังบ่ตอนเหยียบน่ะย่างบ่ได้อีกน่ะ
น้องหลอด
โอ้
จนบิดเบี้ยว
<laughs> ไปยืนใส่ใดเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย <laughs> โธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพเปิดคลิปออกมา พบพ้อกับป้าบุญสาละวัน พร้อมกับบรรยากาศ ฮ้อนอบอ้าวพี่น้องเอ้ย ทางด้านหลังบ่าวบุญเนาะรถ จกพี่น้องเอ้ยกำลังบุกเบิกดินดอนตอนหญ้าดินจัดสรรเพิ่มเติมพี่น้องเอ้ยเนาะ โธ่ พี่เปิดภาพออกมาอยู่หมู่บ้าน โพนซิมเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาเยี่ยมมายาม น้องสมโอน้องหลอดอีกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนจะได้ เดินทางไปทางอื่นเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนกันเบิดสุขูสู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ พบเจอกับบ่าวบุญสาละวันพี่น้องเอ้ย อยู่สะหวันนะเขตมื้อนี้เนาะหลังจากมาแต่ เยี่ยมยามน้องลูกปลาพี่น้องเอ้ยกลับมากับปาดโธ่ หลายกิโลอยู่พี่น้องเนาะกับลุงเฮิมเนาะลุงเฮิมมาเยี่ยมยามเอื้อยเพ็ญกำลังสิกะเกียม ขึ้นเฮือนใหม่แซ่อย่างงามของเอื้อยเพ็ญพี่น้องเอ้ยเนาะ คือว่าวันพุธนี่ว่าซั่นโอ้ยบ่าวบุญก็สิบ่ได้อยู่นำแล้วซะพี่น้องวันพุธนี่เนาะคือว่าลมกับเบาเตียงอยู่ว่าสิได้ขึ้นเซโปนอีก วันพุธนี่พี่น้องเอ้ยเนาะทางเบาเตียงเฮาก็สิได้ไปแจกจ่าย ข้าวของเนาะ หลายอย่างอยู่เนาะเห็นในคลิปเพิ่นก็โอ้ทาง สาวมุกดาบ่พี่น้องเอ้ยไปมอบข้าวของจาก ผู้ใหญ่ใจดีให้ทางเบาเตียง ไปเป็นสะพานบุญให้พี่น้องชาวเหนือเฮาเนาะ สิขึ้นไปวันพุธนี้ได้ยินทางเบาเตียง บอกเนาะแจ้งพี่แจ้งน้องเลยพี่น้องเนาะแจ้ง FC เบิดทุกท่านเด้อเนาะวันพุธนี้ทาง บ่าวบุญกับลุงจันทร์เนาะ ปรึกษากันแล้วว่าสิขึ้นไปเซโปนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าทางลุงจันทร์ก็จะไปดำเนินการ เรื่องบ้านอยู่บ้านโพนบักมี่เมืองนองเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะจังได้กะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากร่วมทำบุญนำในครั้งนี้แจกจ่ายให้กับพี่น้องชาวเหนือแต่ละครอบครัวใดก็ ติดต่อเข้ามาเด้อร่วมทำบุญนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ยินดีเป็นสะพานบุญให้พี่น้องสำหรับบุญสาละวันกันเนาะโดยไปซะพี่น้องบ่ระยะกันห่าง ไปหาน้อง ลูกเฮ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย น้องสมโอน้องหลอดเนาะไปหาน้องลูกปลาลาก็สิเอ่ยแต่เพิ่นตลอดเลยบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะไปพี่น้องพอๆกันอยู่พอแล้ว น้องสมโอน้องหลอดไปพบกันพี่น้องเอาไป แสงแดดพี่น้องเอ้ยเนาะ อุณหภูมิตอนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ42องศาเซลเซียสอยู่ที่สะหวันนะเขต ฝั่งลาวเฮาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ทางฝั่งไทยอุณหภูมิตอนนี้จัก เท่าไหร่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะร้อนคือกันกับบาบุญอยู่บ่ รู้สึกว่าจะเจ็บหัวพี่น้องเอ้ยตากแดดหลายเนาะ เจ็บหัว ตัวร้อนพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอด โอ้มาบัดนี้เนาะทั้ง ดินทรายดินแห่ ดินบล็อกเสาครบเลยเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้โธ่ ฮ้อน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 พี่น้องเฮ้ โธ่สุดยอดเลยบ่ลองทดลองไข่บ้างเนาะพี่น้องเนาะ ไข่ครับ มา ต้มใส่ดินทรายนี่คือมาหมกใส่ดินทรายนี่คือสุกอยู่ข่อยว่าพี่น้องเอ้ย อ๋อ น้องๆเพิ่นกำลังมาเบิ่งรถจก ดินสถานที่เนาะดัดแปลงให้มัน สะอาดสะอ้างพี่น้องเจ้าของดินเพิ่นกะ
สบายดี
สบายดีน้องชมโอ น้องหลอดอ้าวผมยังบ่ตัดอยู่นี่ ยังบ่ได้ไปตัดผมอยู่เนาะ
บ่มีเงิน
นี่นะ บ่มีเงิน บ่มีเงินไปตัด อ๋อพ่อจะตัดบ่เป็นบ่ ตัดผมบ่เป็น
ให้ขี้ไล่
อย่างขี้ไล่
บ่อันนะพอบุญบ่นะบ่เช้านี่ไปอันนะตอนสวยๆนี่แหละไปเก็บพื้นน้องหลอดโดดใส่ไผ่กับขน้อย
ฮะ
น้องหลอดเหยียบไผ่กับขน้อยเด้ในวัง
เหยียบไผ่
โดย
โอ้เกือบจนเปื่อยเลยนี่
เกือบเปื่อย
ไปเหยียบไผ่อยู่ไสนี่ อ๋อ
เดี๋ยวเอาพื้น
เจ็บบ่ พองบ่นี่ใส่ยาแล้วบ่
โดย
ใช้เบิ่งหาบาเบิ่งเบิ่งหา
เกือบจน
เกือบเป็นเปื่อยนี่เนาะไปเหยียบจังได๋นี่จนเกือบเปื่อยนี่เนาะ บ่รู้สึกจังบ่ตอนเหยียบน่ะ
รู้สึกร้อนๆเนาะ
ฮะ
รู้สึกร้อน วางขี้เถ้าอะนะไปเก็บถ่าน
ไปเก็บถ่าน
โดย
บ่อนเพิ่นบุกเบิกน่ะบ่
โดย
อ๋อเพิ่นจูดทิ่มแล้วก็เจ้าไปเก็บถ่าน
เพิ่นจูดถิ่มก็ไปเก็บ โดย
นิ้วเกือบขาดบ่เด้อมันพองเนาะ
โดย
โอ้ยพี่น้องสร้างแท้นี่ ที่ไปหาน่ะอยากไปเก็บถ่านบ่เก็บถ่านมาดังไฟนี่
โดย โดย
บ่เพิ่นจูดเพิ่นเผาน่ะบ่
โดย
ผมก็ยาวแหละ พอไปทางใดซะ
หนังในเตียง
อยู่ห่มอยู่เงาเนาะ
โดย
เพิ่นยังบ่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่
ยังหญ้าขน้อยกำลังติดต่อ
ฮะ
หญ้าขน้อยยังติดต่ออยู่
กำลังติดต่ออยู่
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้เข้ามาเยี่ยมมาหลายมื้อหลายวันคิดฮอด
โดย
ถึงอยู่ทางบ่บุญก็เป็นห่วงอยู่เนาะ
โดย
เออ
ขน้อยก็คิดฮอดคือกัน
โดยทรายแห่เพิ่นเอามาแล้วเนาะ
โดย
ไผเป็นคนเอามาให้ทรายกับแห่
พ่อเหิม
พ่อเฮิม เพิ่นจะปลุกสร้างเรือนให้เจ้าบ่
แล้วว่า สิตั้งเสาแล้วก็ซื้อไม้มา
อืม
ซื้อเหล็กพร้อม
อืม สิได้เรือนงามอยู่ดอก
โดย
อืม โอ้
ขน้อยให้อยากได้ไวๆและขน้อย
ย อืม
ยามฝนตกขน้อยก็
ย้านอีก
สิลบ
อืม
ย้านตู้ปลิวหั้นติ
ย้านตู้ปลิวอีกเนาะ
โดย
เออ ก็ไคแน่อยู่ชีวิตซุมเจ้าเนาะไคกว่าแต่คราวแต่กี้อยู่เนาะ
โดย
ไคกว่าอยู่พู้อยู่หนอง นี่อยู่ดงพุงเนาะ
โดย
บ่ได้อาศัยนำหมู่นี่ก็มาอาศัยดินตัวเองก็ ไปอยู่นำตัวเองดินตัวเองแล้วไคแน่เนาะ
โดย โดย
มาซ่อนห่มซ่อนเงาอยู่ต้นไม้ใหญ่นี่เนาะ
โดย
มันร้อนพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็โอ้ย42องศา
แห้ง
ร้อนแรงอีหลีแถมเจ้าไปเหยียบไฟอีกเนาะ แฮ่งสิบ่ร้อนปะโถ่อยู่บ่
ขน้อยลงก่อนหมู่เลย <laughs> ดินคือร้อนๆแบบย่างไปย่างไปหนาแฮ่งร้อนกว่าเก่าแฮ่งแล่นไปทางหน้าร้อนกว่าเก่าถิ่มเกิบ
อืม
<laughs> เนาะ
โดย
เกิบจนเปื่อยน้องหลอดเห็น
เออ เราก็เหยียบมื้อนี้บ่ อ๋อตอนเช้าหั้นแหละเนาะ
โอ้ย
บัดนี้ถือว่าถ่านนี่
จนฮ้อนอดบ่ได้
น้องหลอดแล่นแดดแล่น
อืม
ขน้อย
อ้อมพู้
แล่นไปหดน้ำใส่
บ่
โดย
อืม
จนอายมันออก
ติ
โดย
โอ้ยเนาะ โอ้เพิ่นไปเก็บบ่อนนั้นเนาะ เดี๋ยวนี้เก็บบ่ได้แล้วบัดนี้เนาะ
โดย
เพิ่นไอ้ ทำความสะอาดแหละเนาะ
โดยเพิ่นสิบุกเบิกล่ะ
บุกเบิก เออ แทกขายพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดดินจัดสรร อืม เอาๆซะพี่น้องเอาบ่บุญมื้อนี้ก็ มีนมเนาะกับขนมมาฝากเด้อ
โดยขอบใจ โดย
เอาไว้ กินเนาะ
โดย
เป็นจั่งใดอาหารการกินช่วงนี้
ก็มีอยู่พอเตียงเอาปลากระป๋องมาให้แหน่แล้ว
มี
กับพ่อ
ก็
อืม
บุญ
อืม
เราไข่ไปไหน
ไข่มาให้
โดย
พอได้กินอยู่เนาะ
โดย
บ่ซั้นก็บ่มีคนมาเยี่ยมมายามก็
ข้าวสิเบิดล่ะ
ข้าวสิเบิดแล้ว
โดย
ได้พี่น้องเอ้ย
มันเป็นข้าวมอดแหน่มันก็อยากเปลืองแหน่
ทางพ่อเจ้าก็ยังบ่มีเวียกมีงานเฮ็ดซ้ำเนาะ
โดย
ถ้าว่ามีพ่อไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานยังว่ามี รายได้เข้ามา
โดย
อ่า อยากเข้าโรงเรียนอยู่บ่
โดย
คือว่าเห็นในคลิปลุงเฮิมว่าย่าแม่เฒ่าบ่ให้ไปโรงเรียนบ่
โดย
เป็นหยัง
แม่เฒ่ายังบ่ฮู้ว่าพ่อเฮิมจ่ายเงินล่ะ
อืม
แล้วก็เลยว่า ตอนนั้นพ่อเฮิมเว้าว่าเบิดงบแล้ว แล้วก็ย่าเขาน้อยว่า นั่นบ่ให้ไปว่ะพ่อเฮิมเบิดงบแล้ว ย่าเขาน้อยยังบ่ฮู้ว่าพ่อเฮิมสิจ่ายเงิน
อืม อืม โอ้โธ่ร้อนอีหลีพี่น้องเอ้ย เสาบล็อกนี่ครบแล้วนี่เนาะปูนเด้ยังบ่
โดย งบปูนน่ะนำแม่บุญมา
อ๋อถ้าว่าช่างสิมาเฮ็ดมื้อใดก็ถือว่าสั่งปูนมาเนาะ
โดย
อืม ลุ้นกันพี่น้องสำหรับครอบครัวน้อง ส้มโอน้องหลอดนี่ก็เนาะโอ้เห็นแล้วก็เมื่อยนำลาวพี่น้องเห็นน้อยสองคนนี่เนาะ
โดย
ยามใดสิมีเรือน งามๆอยู่คือเพิ่นเนาะ
โดย
อยากมี เอาๆก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องสำหรับ คืออ้ายก็เป็นห่วงซุมเจ้าอยู่เนาะ
โดย
ยังน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งครอบครัวก็เป็นแบบนี้เนาะ
โดย
พ่อก็ พ่อส่ำนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
แม่ก็พ่อส่ำนั้นอีกแม่ก็ติดคุกอีกบัดนี้
โดย
อยากให้ซุมเจ้าใหญ่ไวเด้เนาะ
โดย
หางานทำ ใหญ่ขึ้นมานี่ อยากไปเฮ็ดงานหยังทำงานอยู่ไส มีความคิดอยู่บ่ <laughs> ฮะ
บัดใหญ่พู้นแหละจั่งไปหา
อืมตอนนี้ยังบ่ได้คิดหยังดอกเนาะ
โดย
อืม เรียนก็บ่ได้เรียนพี่น้องเอ้ย
เจ้าของดินว่าคำใหญ่มาก็ไปทำงานนำอันนั้นลูกเราว่ะเจ้าของดินใกล้ๆนี่แหละ กับเจ้าของสวน
ทำ เรามาบอกบ่
โดย ใหญ่ก็ไปทำงานนำลูกของแม่เฒ่าเรา
ซุมเจ้ามีความคิดบ่อยากไปไทยไปหยังไปอยู่บ่ ไปทำงานอยู่ไทยอยู่หยังอะอยากไปอยู่บ่
ก็อยากไปอยู่ใหญ่ก่อนคำมีเงินก็ได้ไปคำบ่มีก็บ่ได้ไป
อืม เพราะว่าญาติพี่น้องเจ้านี่ยังบ่มีไผไปทำงานอยู่ไทยเด้เนาะ
โดย
มีแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ลาวสะหวันนะเขตเรานี่เนาะ
โดย
อืม พออยู่พุ่นก็ถือว่าได้ดีได้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่แม่นว่าประมาทได้ เฮ็ดเวียกอยู่ไทยมาบุญผู้หนึ่งไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยก็ได้เงิน เนาะ
โดยโดย
พอได้กุ้มอยู่
โดย
อ่า อยู่ลาวเรานี่ก็ได้อยู่ก็พอได้ ได้กินพี่น้องเนาะได้กุ้มเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็
โดย โดย
พอได้กุ้มแต่ละมื้อแต่ละเดือน
โดย
อ่า กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้วแม่เพ็ญเราเอาตำบักหุ่งให้
อืม ฮะ
ตำบักหุ่งให้
ตำบักหุ่ง
โดย
พี่เพ็ญบ่ จะเอิ้นเลาแนวใด
แม่เพ็ญ
แม่เพ็ญ
แม่เพ็ญเนาะ
โดย
แม่เพ็ญใจดีเราใจดีอยู่บ่
โดย บางที ลูกแล้วแวะมักอานาไปหลิ้นคุมื้อ ว่า แม่เขามีแต่จ่มใส่แต่ลูกลูกก็เถียงแม่ซ้ำ เราอยากไล่ตี้ว่ะ คุมื้อเอื้อยปูปลาไปตลอด
อืม เจ้าบ่ได้ไปเนาะ
โดยบ่ได้ไปและอยู่เฮือนนำหญ้า
อยู่เรือนนำย่าแม่เฒ่า
อันนั้นให้เอาไว้ให้เราใช้เวียกใช้งานยามเพิ่นรดผักก็ขาน้อยแหละหิวบัว
อืม
เมื่อยอีก กับน้องหลอด
อืม อืม เอาซะ สู้ๆ ต่อไปเป็นกำลังใจให้
โดย โดย
มาเยี่ยมมายามโดนๆมาเทื่อก็บ่ว่ากันเด้อ
โดย
<laughs> จักสิว่าจั่งใดพี่น้องเนาะสำหรับเคสน้อง ส้มโอเพิ่นนี่เนาะ
โดย
คือว่าช่วยๆมาได้ส่ำนี้ก็ โอเคหลายแหละพี่น้องเนาะ ก็อยากให้น้องเพิ่นได้มีเรือนมีชานนี่ก็ ทางอาบุญก็ฮ้วยถืกเลขถืกเบอร์พู้นแหล้วรางวัลที่หนึ่ง6
โดย
ล้านเด้อ
โดย
บอกฝันเคยฝันอยู่บ่
บ่เคยเลย มีแต่หญ้าขาน้อยพันว่าอิหยังเนาะ แป้นเฮือนน่ะลุว่ะสามอัน
อาวุธก็ซื้อเลขยามใดก็ซ้ำปอนเอียนลงตมพี่น้องเอ้ยเนาะหายวับหายวับเลย ซื้อเลขบ่ถูก จนบ่อยากซื้อแล้วบาดนี้เบิดเงินแหละ
ซื้อจะหมดซื้อหลายก็เบิดเงิน
ซื้อถูกใครอยู่เนาะ
โดย
ลองเบิ่งรางวัลที่หนึ่งใกล้เข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้ออื่นมื้อฮื้อ มื้อนี้วันที่29
โดย
30มื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อตึงอีก3มื้อหวยออก
โดย
นอนฝันเอาเลขเด้อแล้วบอกป้าบุญเด้อ
โดย
ซื้อลอตเตอรี่จักใบหนึ่งนี่6 ล้านบาท
เออ บ่บุญ
โดย
น่าจะอ่าน เจ้า
เออเนาะ
เป็นอันอาหารมันอยู่ในขนมว่ะ
แม่นหยัง
เป็นบัตรเขามันคืออัน เขาให้มึงแหละ
รางวัล
อิหยังบัตรในขนม
หาหยาเด้
นะครับ
บ่ว่ามันเป็นหยัง
เป็นบัตร
มันเป็นบัตรแบบมีกานะ
บัตร
กาโทรศัพท์
ได้เงินบ่
จักอ่านบ่เป็น
โดย มันหายไอ้ปลามีโทรศัพท์หลายหน่วย13หน่วยพู้น
เออ
แล้วก็รถจักร2คันกับรถ
เสี่ยงโชคเอาบ่
โดย
<laughs> เนาะ อา แต่ละมื้อก็หดผักหดหญ้าแหล้วเนาะ
โดย แดดบดจังฮดขนมกับหญ้า
อืม หมักถั่วหมักแตงเป็นหมากแล้วบ่
กำลังเป็นดอก
เป็นดอก
กำลังเป็นดอกอยู่
ถั่ว
โดย
ถั่วเป็นดอก
อืม
แต่หมักแตงอ่ะมีหนอน
มักแตงวะมักแตงกำลังวะสิเป็นดอกว่าบ่งกิน
บง
อืม
บ่งกัด
ใช้เบิ่งหาเบิ่งตีนเบิ่งหา
เหียนเบิด
ย่างบ่ได้เลยบ่
ยังได้
ขะเยกขะเยก
เบิ่งคักเบิ่ง ใส่ยาหยังโอ้เหือจนออกใส่มันเหยียบหม้องใด เบิ่งเกิบก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันลวกเนาะ
โดย
ขี้เถ้าว่าติลวกฮ้อนๆซะ
จะมีฐานไทยพวก
เจ้าเอาหยังใส่ยาหยังนี่
เหยียบถ่านไฟเลย น้ำยาสีแขว
ยาสีไฟเอา
ยาสีฟัน
โดย
ยาสีฟันใส่แต่ปลาแดกใส่ได้บ่บนไผลวกไผหยังเอาปลาแดกใส่ได้ มันบ่โพง ยาสีฟันใส่ก็ได้มัน
แม่เพ็ญก็ยังบอกว่าปลาแดกใส่
อืม มันจั่งบ่เฮ็ดให้โพงหลายว่าจักหน่อยมันโพงมันแตกเจ้าสิย่างบ่ได้อีกน่ะ
น้องหลอด
อ่า โอ้
จนบิดเบี้ยว
<laughs> ไปยืนใส่ใดเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย <laughs> สร้างแท้นี่เนาะ
ขน้อยอีกหัวน้องเกิด
บ่รู้เมื่อเลยบ่นี่มันจนเกิบไหม้เนาะอ๋อน้องหลอด
มันอยู่ในเข่าเลย
ขี้เถ้าได้ย่างลงไปก็รีบ
ขน่อยดีดลงเลยขน่อยปะเลย
แม่นอยู่ได้พี่น้องเอ้ยขนาด
ถิ่มเกือบแลน
นี่ขนาดยืนอยู่ในหม้องดินทรายดนๆนี่เกิบมันจน ไหม้ได้เดะเนาะมันร้อน40องศาแหละ42 องศาแหละซุมื้อนี้
นึกว่าไพ่สิบ่มีสะดอกย่างเข้าไป
ราชีหิวคืออันนะ
มันฮอด พระอันนั้นทาน
ผ่าน
อืม
ด้นซ้ำ ยาวซ้ำไม้นี่แหละ สิหิวขึ้นลอกแม่เพนกับน้องหลอด
อืม
ย่างเข้าไปฮ้อนๆย่างเข้าไปเองฮ้อนๆย่างเข้าไปแล่นมาดิ
อืม
<laughs> โดดที่ลงเรือซองเห็นบ่
แบบนี้บ่รอด
อืม
ไผ่บักแห้งๆสับ
ใครแน่บ่มีอิหยัง บ่มีตอ
อืม
อะตอโอ้ลมขุบใส่เลยพี่
เกือบล้มคุบใส่เนาะ
อืม
มีไม้สี่ยกขึ้นมา เกือบล้ม
<sighs> เห็นซุมเจ้าแล้วเมื่อยเอ็นดูเนาะ
โดย
มันสงสารเจ้าเดะเนาะ เด็กน้อยฉลาดเฉลียว แต่พ่อแม่ผัด บ่สนใจเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย
เด้เดี๋ยวบอกรถจกโตนเป็นสี่แหละเด็กมันจกลง ขน้อยอยู่หันแหละ
อืม
มันดาดขน้อย
<laughs> เกือบเปื่อย
เอื้อยมันถืออันนี้ตรงกลางเล็บ
อืม
มันเป็นหนังสือเคลียร์เกือบนอกอยู่
อืม
ตากแดดให้น้องเขาไปได้ห่ม
อืม
ถ้าหน่อยตากแดดเคลียร์หาเกือบนอก
อืมเนาะ
ถิ่มเกือบแล่นซะน้องหลอดแล่นอ้อมบุกเกี่ยวเลย แล้วมันโหด หาเขี่ยขี้ดินเลยโหดได้โหดได้อยู่ตรงหลอด
ลกกาดำหน้าเป็นอยู่บ่ท่านเจ้า
เป็น
เป็น
เคยลกอยู่ไส
ขาน้อย ขาน้อยลกก้าแล้วก็
ไป
เคยเฮ็ดอยู่ไส
ดำนาเป็น
เคยเฮ็ดอยู่ไส
เคยเฮ็ดอยู่
เคยเห็นอยู่ในแถวดงพุ่งเนาะ นำเมถาทา หญ้าทา
บ่แม่นหยังเนาะพี่น้องถามไว้บัดยามมาเฮ็ดนาพุ่นสิเอาเมื่อย
เสี่ยวของหญ้า
<laughs> สิเอามาเฮ็ด
บ่เป็นหยังไปเฮ็ดให้พ่อบุญให้มันแล้ว
เห็ดซอยพะวุ่นนี่แหละ
ไปเฮ็ดอยู่พุ่นนอนพุ่นใด
โดย
ไปบ่
ไป
ไป
เนาะ ไปกับแม่เฒ่าเจ้าเด้อ
โดย
โดย
บัดฮอดยามนาก่อน
ลูกกะเขาหน่อยแห่งลูกไว้ตรวจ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 โลด
หา ไปเฮ็ดข้าวแล้วก็ พอได้ข้าวมากิน
โดย
ยามเกี่ยวข้าว ปั่นข้าวแล้วเอาข้าวมากิน
โดย โดย
เนาะ
โดย
มือเป็นหมู่น้องนิวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดย
ลองเบิ่งก่อนเนาะถามไว้ซื่อ
โดย
เนาะมีโอกาส พี่น้องว่าจั่งใดพี่น้องแต่ว่าวุ้นสิพาเพิ่นไปเฮ็ดนาอยู่นาบุญ แต่ว่าวุ้นเคยถามทางแม่น้องนิวเพิ่นดอกเนาะ สิลองเบิ่งก่อนเนาะปรึกษาก่อนถ้าว่าน้องเพิ่น ไปอยู่พุ่นก็โอ้ยเนาะถ้าว่าบ่มีเวียกทางนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ไปพุ่นเนาะ
โดย
ถ้าว่ามีเวียกทางนี้ก็ไปบ่ได้ก็บ่ไปเนาะ
โดย
เพื่อเจ้ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นมาชดช่วยเรื่องเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานก็อยู่นำพี่ก่อน
โดย
หาข้าวหาน้ำให้สร้างกินเนาะ
โดย
ไม่เดือก็ไปซื้อน้ำก้อนสร้าง
พี่น้องเอ้ยก็มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ บ่มีแจ้งข่าวดีหยังเลยเพิ่นก็มาเยี่ยมมายาม
ถึกแดดแล้วอยากหึ
โดย
มาเยี่ยมมายามเจ้านั่นแหละ
โดย
ยามมื้อแลงก็บ่ได้มาตอนเพิ่นหดผักหดหญ้าก็บุญก็ได้ มาเยี่ยมนำเที่ยงเลย
โดย
โดย
วินหัวตอนนี้บุญก็เจ็บหัว
โดย
ก็จะแตกจะตากแดดหลายเด้อ
โดย
โดย
พออยู่ห่มอยู่เงาก็อยู่ก่อน
โดย
พระชาบุญมาไปเยี่ยมทาง เอื้อยเพ็ญก่อนจะไปทางอื่นก่อนเด้อ
โดย
โดย
มื้อหน้ามื้อหน้าจะมาเยี่ยมยามใหม่
โดย
โดย
สู้ๆเป็นกำลังใจให้เด้อ
โดย
โดย
เป็นห่วงอยู่เนาะสองไอ้น้องเจ้าเนี่ย
โดย
ได้ละ สู้ๆมื้อหน้ามื้อหน้าจะมาเยี่ยมยามใหม่เอาขนม
โดย
มากิน
โดย
ยามหิว
โดย
ไปสบายดีไป
สบายด
สบายด
สบายดีป้า
ีบ๊าย
ีบ๊าย
ลุงแน่
บาย
บาย
โดย ขอบใจทั้ง FC แน่ FC ทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าเป็นห่วงเป็นใยเจ้านี่ มี FC อยู่ท่านหนึ่งเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยในครอบครัวเจ้านี่ฝากคิดฮอดคิดถึงเพิ่นแน่ ป้าแม่ป้าก็ได้เนาะเพิ่นอยู่ฝั่งไทยเพิ่นติดต่อหาบุญตลอดเนาะแต่เพิ่นบ่ได้ชดช่วย
โดย
ก็บ่เป็นหยัง
เงินคำดำแก้วเพิ่นบ่ได้ช่วยเพิ่นก็บ่มีเงินคือกันแต่ว่าเพิ่นเป็นห่วงเป็นใย
ก็บ่เป็นหยังก็ขอให้ร่ำให้รวยขึ้นกว่าเก่าเด้อ
ก็บ่เป็นหยัง เพิ่นให้ร่ำให้รวยขึ้นกว่าเก่าให้บุญค้ำบุญชู
อยู่ดีมีแรง
อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อ
ความแข็ง
ให้ร่ำให้รวย
รวยสุดซอกผ้า
สืบสอผ้าคือ
ที่เป็นห่วงเนาะ
โดยที่เป็นห่วงเป็นใยคือพ่อบุญคือกันที่มาเป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลานขอให้ร่ำให้รวยสืบสอผ้า
โดย กัน รวยสุดซอกผ้าซะ
เบิดทุกคนสาธุ
ขอบคุณคือกันพี่น้องทั้ง FC จากฝั่งไทยแม่ป้าเนาะ
โดย
โดย
ที่ไว้ติดเตือนเนาะ
โดย
ที่ส้มเพื่อเข้ามาในทีมงานสายบุญโดยเฉพาะบ่าวบุญสาละวันถ้าว่าผิดพลาดประการใดเพิ่นก็ติดส่งเข้ามา ให้เราระมัดระวังพี่น้องเนาะห่วงก็ดีใจ
โดย
เนาะที่มี
โดย
FC เป็นห่วงเป็นใย
โดย
แล้วก็สำหรับเคสน้องสมโอน้องหลอดนะครับเพิ่นก็ส่งแล้วก็ คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ส่งข้อความเข้ามาหาตลอดพี่น้องเลยเนาะ ว่า เป็นห่วงเนาะ
โดย
เห็นเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องหลอดน้องสมโอเพิ่นนี่แหละน้อยๆสองคนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตาดำๆเนาะ
โดย
โดย
อยากให้ชุมเจ้าใหญ่ไว้แน่ช่วยเหลือตัวเองได้เนาะ
โดย
หางานทำพี่น้องเอ้ยเนาะพอได้กุมปากตัวเองหั่นแหละเนาะ
โดย
โดย
เบิ่งน้องสองคนเพิ่นเป็นคนฉลาดเฉลียวอยู่พี่น้องเอ้ย ใช่ว่าอ้ายเจ้าสิมาอยู่นำมาแล้วบ่
ยัง
ยังบ่มีเงินค่ารถซ้ำ
ยังบ่มีเงินค่ารถมา
โดย
โดย
เงินกีบหนึ่งก็ยังบ่มีซ้ำ
เนาะ เงินกีบหนึ่งก็บ่มี
โดย
โดย
ตาย เจ้านะบ่มี
โดยกับหญ้า
ย่าก็บ่มี
โดย
โดย
บ่มีไผให้บ่มากะ
บ่
บ่มี
มีแต่เพิ่นซื้อข้าวซื้อน้ำของต้อนมาฝาก
โดย
เนาะ เพิ่นก็บ่มีกันคือน้าบ่าวนะบ่าวก็บ่มี
สิเอา โดย
เบิ่งก็ว่า <laughs> บ่มีก็สิเอาให้พี่น้องเอ้ย ถึงตัวตอนนี้แสน กว่ากีบเลยพี่น้องบ่แม่นบุญบ่กี่ตัวนะ เนาะ นี่บ่โตบ่โตบุญมีส่ำนี้ ถ้าเราขอเงินเมียมาซับ อันนี้เงินว่าบุญเองพี่น้องเอ้ยที่ว่า ไว้ติดโต ไว้เติมน้ำเมือกน้ำมันให้ทาง ลุงเฮิมเพิ่นมานำกันก็
เลือดเพิ่มแป้งแล้วแล้วปะ
ฮะ
เลือดเพิ่มแป้งแล้วแหละ
แปลงแล้วกำลังมาแล้วกำลังเพิ่มก็ แล้วก็รายเวียกอยู่เนาะไป
โดย
ซื้อของอยู่ของกินให้เฮือนยายเพ็ญอีกคือว่าเพิ่นสิขึ้นเฮือนใหม่แม่นบ่
โดย โดย
โดย
มื้อใดเพิ่นบอกอยู่บ่
ยังบ่ได้บอกเพิ่นว่าแม่เพิ่นว่าคำพอเพิ่มมาแล้วขึ้นปากโลดแล้วว่ะ
พอเพิ่นว่าวันพุธเด้อ
โดย
เตรียมไปช่วยเวียกช่วยงานเพิ่นโลดเนาะ
โดย
20,000 กีบ
ใจ
ใจ
เนาะเอาไว้ซื้อ
โดย
อยู่ซื้อกินเก็บไว้เด้อ
โดย
โดย
โดยภาษาอยู่ดีมีแห้งสบายดี
สบายด
สบายดี บ๊ายบาย
โดย บายเนาะ
เดินทางปลอดภัยเด้อพ่อบุญสาละวัน
เดินทางปลอดภัยเด้อปู่บุญสารวัตร
โดย โดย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  ไปหาสนอยู่ห่มอยู่เงาเด้อ
โดย
เมื่อหน้าจะมาเยี่ยมใหม่เนาะ
โดย
บ๊ายบายสบายดี
บายสบายดี
ไปพี่น้องไปวุ่นก็สิได้ขอตัวเนาะ จบคลิปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมมายามน้องชมพู่น้องหลอดเพิ่นเนาะ พระบุญก็อยากซอยน้องเพิ่น อยู่พี่น้องเนาะบุญก็บ่มีเงิน พอตรงๆโลดพี่น้องเนาะ ถ้าเรามีเงินโอ้ยถือหวยรวยเบอร์นี่อยากซอยแต่ละครอบครัวเนี่ยมันมีเลยพี่น้องเนาะให้มันแบบอยู่ กลุ่มในครอบในครัวได้นะพี่น้องคือเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานเนาะให้มันแล้ว แต่ละครอบครัวนี่โอ้ยเห็นไปทางเหนือแฮงพี่น้องกระเต็กเนาะ ไปทางเซโปนแฮงกระเต็กพี่น้องเอ้ย เอาซานบ้านตลอดพี่น้องโอ้เมื่อยเนาะ คนทุกข์คนยากหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ มีเงินมีคำนี่ถือเลข รางวัลที่หนึ่งเด้พี่น้อง <laughs> เฮ้ยพอมาละเมื่อยหิวข้าวแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ยไปหากินข้าวน้ำนุ่งเฮิมก่อนเรื่องนี้เพ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะไปพบพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องคือเก่าคือเดิมเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจ ให้ตลอดพี่น้องเอ้ยเนาะวันพุธนี้เดินขึ้นเซโปนเด้อพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามรับชมเนาะ เป็นกำลังใจคือเก่าเด้อพี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีพระทุกท่านเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยยินดี ดีใจเนาะกับเอเพ่นเพิ่นได้หลายสิได้ขึ้นเทือนแหละไปพี่น้องเอ้ยไปเยี่ยมไปยามเพิ่นก่อนเนาะ บ๊ายบายพี่น้อง